ก็เอาเข้าให้เหมือนกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจรับชมเช่นเดียวกันนะผม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้ชายลวงล่อ ตกงานบ่อยครั้งขอบคุณคุณปรีปราณีมัดสิงมากเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ว่าไปว่าไปว่าไปยังไหนก็นั่งยิ้มอยู่นะ <laughs> ยังว่าอยู่ทำไมปิดเร็วแท้ปกติกระโดดลง <laughs> ขอบคุณมากครับยังไงครับผมพี่ติ๊กก็สวัสดีครับ คุณลินานาขอบคุณมากนะผมขอบคุณมากมากครับยายแอ๊กกับปราณีมาสิงสวัสดีจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมทักทายกันได้นะทักทายประสบแต่ความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับผมคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเงินไล่กองทองไล่มาขอให้เป็นมหาเศรษฐีกันทุกคนทุกท่านนะครับผม เฮงเฮงรวยรวยตะโกรกับหลวงพ่อรวย คนของให้ใจก็ขอบคุณนะอ้ายรอที่ทำให้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ควายไม่ล้อมคอกโบราณบอกไว้แน่เลย <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณพี่ปราณีมัดสิงห์นะครับสวัสดีน้องรอครับผมสวัสดีน้องรอสวัสดีครับแม่หน่อยเฉลียวโลหะสารนะสวัสดีครับพี่เฉลียวขอบคุณมากนะครับผม นิติพงษ์ปลื้มใจกับม้วนๆครับม้วนๆขอบคุณมากครับผมมากเลยครับผม รอรอ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม น้องอาบากระเชื่อมต่อช้ารักนะครับ คุณพี่นิลาวัน <laughs> ขึ้นไปแล้วนะไม่ได้ไม่ได้อ่านขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวน้องหล่อตอบทีหลังก็ได้น้อง พี่ติ๊กก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรถึงมองไม่เห็นแกแสดงว่า พี่ติ๊กปิดตา คนสวยคนสวยนะ <laughs> ขอบคุณมากครับผมพี่ลินนานาก็สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณมากครับใจนั่งยิ้มอยู่นะครับผมกำกำนะครับผม พี่ติ๊กบอกพี่คุณพี่วันนี้ก็บอก bye bye จ้าเนาะทุกคนเลยนะครับผม bye bye ทุกคนเลยครับเชื่อมต่อช้ารักนะครับผม ปราณี ครั้งไร ผมขอครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผม ที่มาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะจ้านะจ้าไม่ต้องคิดมากจ้า อดีตก็ผ่านไปแล้วผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ใจใจบอกสวัสดีครับคุณรอสวัสดีเช่นเดียวกันนะครับผม คุณใจใจบอกมาเพิ่มพลังบวกให้ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผม <laughs> คุณพี่อาลีมายิงพอดีเลยนะ <laughs> ตกใจตกใจนะจ๊ะวันยิตาสวัสดีครับมีความสุขครับขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณพี่สุดาพรนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผม มันท้อมันตรมเพียงใดกำลังใจนะครับผม <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอเพลงอะไรขอได้นะจ๊ะนะจ๊ะ วัดยัง วัดยังก็ วัดดีน้องสาวตัว หนุ่มดงดานนั่นนะแล้วนะครับเราก็ต้องเริ่มใหม่นะจ๊ะ เราก็ต้องก้าวใหม่เนาะก้าวใหม่ ขอบคุณมากมากเลยเดี๋ยวพี่ก็ให้กำลังใจนะจ๊ะไม่เป็นไรเนาะคนเรานะเราก็มีอดีตกันทุกคนนะครับผม <laughs> พี่ก็มีอดีตเหมือนกัน <laughs> ลาเราถึงแล้วครับพี่ติ๊ก ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม <laughs> น้องลินานาเก่งมากเก่งมาก <laughs> พี่ลิ ลินานาเก่งมากเลยนะครับบอกบอกวันเดียวขอบคุณมากเลยว่า <laughs> ระวังพวกจัง ใจมุ่ง ได้เมียข้าวลาน <laughs> คนของใจใจก็ทักทายจ้าน้องมันเจดทักทายคุณมันเจดนะครับขอบคุณมากครับผมน้องมันเจดก็เต็มจอเกือบไม่ทันเลย <laughs> ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ้านะจ้าขอบคุณมากเลยที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับผมเข้ามาพบปะพูดคุยกันไปนะครับสู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปนะครับชีวิต ครีเอเตอร์นะครับ ต้องสู้ต่อไปนะจ๊ะ โอ้ย แล้วใจคนที่น้องไม่สนใจคอย นะจ๊ะนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบคุณมากเลยที่มาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม หยุดหายใจ ทันที อาบาน แม่หน่อยก็สวัสดีจ้าน้องมันเจดสวัสดีน้องมันเจดเหมือนกันนะจ้านะจ้าขอบคุณมากครับผมหลับแล้วก็ตื่นมาก็มีสวัสดีคุณพี่สมศรีพลเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับผมคุณพี่ปราณีก็ทักทายนะจ้านะจ้าทักทายกันได้นะครับผมก็เกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะ <laughs> จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก เสียงดวงไปถึงซาอุ ยกมือสาธุหมดน้ำหมดไรดีนะครับผมสี่นาทีนะง่วงกันหรือยังเนาะถ้าง่วงแล้วก็ส่งไฟฉายนะครับส่งไฟฉายนะครับผมเดี๋ยวน้องรออีกสี่นาทีก็จะได้ลงไลฟ์ครับผม คุณพี่สมศรีคอยเข้าบ้านเพื่อนคอยบ่ได้หัวเราะคอยเข้า บ้านเจ้าหัวเราะคลายเครียดสนุกสนานชอบหลายฝากน้ำรอสืบกลางโปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป นอนฟังนอนนอนฟังจ้าครับสวัสดีครับคุณปาปาตากลมนะขอบคุณมากๆนะผม ยังไม่ถึงจุดหมายเหมือนกันนะจ๊ะนะจ๊ะ แต่ก็พอรู้คร่าวๆมานะครับก็บอกกันต้องบอกกันนะรักกันก็บอกกันประมาณนี้นะครับผมตาละการช่วยกันไปเนาะ การเป็นการทำแบบนี้ก็ต้องเปิดใจกว้างๆนะครับให้ เท่านั้นยิ่งใหญ่โปรดเป็นแรงใจให้ผมดัง มา บำรุง มีเมียเด็กขาวๆเล็กๆบางๆ ต้องคอยสวัสดีพี่รอสวัสดีพี่รอครับผมขอบคุณมากครับผมแม่หน่อยเฉลียวก็กำลังรับชมขอบคุณมากเลยนะครับแม่หน่อยเฉลียวนะกำลังรับชมนะขอบคุณมากเลยมากเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับวันนี้น้องหล่อก็จะขอจบไลฟ์สดก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยววันหน้าสามทุ่มนะครับพรุ่งนี้นะครับสามทุ่มเป็นเวลาเดิมเนาะที่น้องหล่อใจก็ทักทายจ้าขอบคุณมากครับผมคนของใจใจก็สวัสดีครับคุณปราณีนะครับผม ทุ่มเท เท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังลาวทักหลังบ้านก็ได้นะจ๊ะนะจ๊ะแต่ก็นั่นด้วยนะ อย่าลืมนะจ๊ะนะจ๊ะ ครับมืดแล้ว <laughs> คุยสนุกสนานเด้ออย่าอย่าถือตัวโกรธน้องหล่อเด้อครับผมครับดวงจันทร์บางฮอดแสงครับตอนนี้ฟ้ามืด <laughs> ขอบคุณมากครับผมไม่หน่อยก็กอดคนของใจจ้า กันไปนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาทักทายพบปะพูดคุยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมถึงว่าผ่านกฎผ่านเกมไปแล้วเราก็ต้องมีเพื่อนเนาะงานกับเธอใต้แสงเดือน ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อน <laughs> ขอบคุณมากครับผมไม่หน่อยก็กอดคนของใจจ้า เดิน ขอตัวทำคลิปก่อนนะครับขอบคุณมากครับคุณยายแอนนะครับผมเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะขอบคุณมากเลยนะครับผม มาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับขอบคุณบางบาง แต่คอยระวังว่ากูจะหายใจมุ่ง กันไปนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาทักทายพบปะพูดคุยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันไปนะครับผมถึงว่าผ่านกฎผ่านเกมไปแล้วเราก็ต้องมีเพื่อนเนาะ อย่าไปตะแบงในเมื่อละแลงโลยลา ร่างกายไม่ไหว หนุ่มๆอิจฉามันจะมาลิ้มลอง อย่ามัวแต่แล้วนะครับเราก็ต้องเริ่มใหม่นะจ๊ะ เราต้องก้าวใหม่นะก้าวใหม่ ขอบคุณมากๆเลย ขอบ ขอบคุณมากๆนะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมก็มาทักทายพบปะพูดคุยกันนะจ๊ะนะจ๊ะเป็นกำลังใจ นอนฟังเพลงไปเรื่อยนะครับคุณพี่สมศรีนะครับผมคุณพี่สมศรีปราสาทนาโกนะขอบคุณมากๆเลยนะออก ไอ้ลอยแพ หน้าใจแท้ชะตา รับอีกคุณพี่ปานีนะครับหลับเลยครับตามสบายเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับผม ตามมา เสียงดวงไปถึงซาอุ ยกมือสาธุหมดน้ำหมดไรลิ้มลอง